สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในเกม zepeto อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแจกโค้ดนะคะ หรือว่ามาบอกว่าไอเทมฟรีนะมันรับแบบนี้แบบนี้ทุกคน เนี่ยโคตรเกลียดคำพูดตัวเองเลยนั่นแหละทุกคนก็บาง quest หรือว่าบางอันเนี่ยโค้ดบางอย่างเนี่ยควีนอาจจะใช้ไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองใช้ใน แอคที่เพิ่งสร้างดูนะคะ feel สวมบทเป็นแบบเราไม่เคยรับนะอะไรอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะดูด้วยว่าโค้ดนั้นหมดอายุหรือเปล่านะคะ ก็เช็คไปในคลิปนี้เลยนะคะ ทุกคนถ้าหมดอายุเนี่ยก็ อย่าลอง จะบอกอย่าลองก็ไม่ใช่ลองถ้าถึงควีนใส่ไม่ได้ทุกคนก็ลองไปใส่ดูเผื่อของคนอื่นอ่ะมันฟลุกได้แบบนี้ได้ประมาณระบบมาเนาะทุกคนอ่ะก็ก่อนจะไปดูเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ฝากติดตาม YouTube zepeto แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ YouTube เนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้นะคะ กดแชร์คลิปนี้ด้วยเพื่อนๆที่ยังไม่รู้หรือเขาอาจจะรู้แล้วแต่ว่าก็แชร์ไปเถอะนะคะ ทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยไอเทมชิ้นแรกนะคะเป็น makeup เป็น makeup ของคุโรมินะคะ เป็นอันนี้คือล่าสุดแบบล่าสุดแบบล่าสุดจ๋าเลยนะคะ ทุกคนนี่คือวิธีการรับเนี่ยเคยบอกไปในคลิปแล้ว คลิปที่แล้วเนี่ยเคยลงไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคนว่าเนี่ย แค่เราเข้าเกมอะ เราก็ได้แล้วนะไอเทมฟรีคือมันจะส่งมาในคลังของขวัญของเรานะคะ ก็อยากจะแนะนำเนี่ยให้ทุกคนเข้าเกมทุกวันนะคะ เพื่อแบบมาเช็คนะคะ ทุกคนว่าวันนี้เราได้ไอเทมฟรีหรือเปล่าเนี่ยนะคะอันนี้ได้เมื่อ 4 วันที่แล้วนะคะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังได้อยู่หรือเปล่านะคะเขาก็จะส่งของขวัญมาให้เขาก็จะเขียนว่าเป็น zepeto ให้เป็นคุโรมินะคะ ทุกคนเข้าธีมตรงธีมของเขาเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยส่งของขวัญมาให้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพยายามเปิดในคลิปเนาะแล้วก็จะขอบคุณแล้วเดี๋ยว ให้เห็นชื่อแอคนะคะ ว่าเนี่ยส่งให้นะอะไรใดๆมานี้นะทุกคนก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะคะ เป็น makeup คุโรมินะคะ ส่วนชิ้นที่ 2 ชิ้น 3 และชิ้นที่ 4 นะคะ เป็นเดี๋ยวนะชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 3ใช่ มันจะเป็นการใส่โค้ดนะคะ ทุกคนซึ่งการรับเนี่ยก็ง่ายนะคะไม่ยากเลยนะทุกคนก็ให้ทุกคนเนี่ยไปที่ a c c e p t o Thailand นะคะ มันจะขึ้นที่ฟีดแนะนำบน Real Time นะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้าใครเนี่ย ฟีดเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นของ zepeto Thailand เนี่ยก็ให้ทุกคนมาพิมพ์นะคะ ทุกคนพิมพ์ได้เลยนะ zepeto นะคะ THAI นะคะ พิมพ์ได้เลยนะทุกคน zepeto HAI Thailand นะคะทุกคนนี่ แล้วก็รอนะคะให้มันขึ้นอันนี้นะคะแอคจริงเนี่ยต้องมีติ๊กถูกข้างหลังนะทุกคนดูดีๆกันด้วยนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนหานะคะ หาโพสต์ ที่เป็นเจ้าหญิงกับเจ้าชายอสูรนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าพูดถูกหรือเปล่านะทุกคน แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าเลื่อนแบบ ทีเดียวนะ ค่อยๆเลื่อนนะทุกคน เพราะว่าเราก็ต้องหาเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเหมือนกับอีเวนต์นี้เนี่ยจะอยู่ลึกพอสมควรเลยนะคะ แต่ว่าก็เลื่อนเยอะก็ไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวมันเลยนะคะ เลื่อนไปสักพักแล้วก็ยังไม่เจอ ตอนนี้เจอเจ้าหญิงหลาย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 คนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนโพสต์นี้จะอยู่เมื่อ 2021 เออนานอยู่นะ 2021 นานอยู่นะ หาแบบนะทุกคน อ่ะพูดถึงไอเทมก่อนละกันก็ไอเทมชิ้นแรกเนี่ยเป็นรองเท้าวันพีซนะคะ ไม่ใช่ชิ้นแรกดิไอเทมในโค้ดในโค้ดเนี่ยน่าจะมีสัก 3 ชิ้นใช่ไหมประมาณนั้นนะคะ ก็จะเป็นรองเท้าวันพีซนะคะ ชิ้นที่2เนี่ยจะเป็นลูกโป่งแบล็คพิงค์นะคะ นี่ก็เคยสอนรับไปแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็อีกอันนึงนะคะก็จะเป็นกระเป๋านะคะ ทุกคนนี้ไม่แน่ใจว่าพารับไปหรือยังนะทุกคนเฮ้ยไม่เจอทุกคนไม่เจอ Zepeto Thailand ไม่เจออะไรเจ้าหญิงกับเจ้าชายอสูรอะไรก็ไม่รู้อะ ทำไงอ่ะทีนี้ทุกคนเดี๋ยวลองหาดีๆอีกสักหนึ่งรอบดูนะคะ ทุกคนเผื่อเจอนะทุกคนก็ ถ้าเรายังอัดอยู่ตอนนี้นะคะคิดว่าคลิปน่าจะยาวนะคะ ยาวมากๆเลยนะคะอ่ะงั้นขอเวลาไปหาก่อนละกันนะคะ ทุกคน โอเค ทุกคนตอนนี้เจอแล้วนะคะ นี่ทุกคนเป็นเหมือนกับโปรไฟล์แบบ 30 TH Disney นะคะ ทุกคนใช่ไหมอ่านถูกหรือเปล่าอ่ะกดเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็กดไปที่ไปดูอีเวนต์นะคะ ทุกคนแล้วก็เลื่อนนะคะ เลื่อนหาที่เขาจะให้กรอกอะไรเนี่ยกรอกรหัส serial นะคะ ทุกคนกดเข้าไปได้เลยนะคะ เนี่ยเดาคำตอบตามลำดับอะไรใดๆประมาณนี้ทุกคนแต่ว่าทุกคนไม่ต้องไปคิดมากนะคะเพราะคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาแจกโค้ดเช่นเดียวกันนะทุกคนใดๆประมาณนี้เนาะคุณได้ทำการเขียนและคัดลอกไว้ใน แป้นพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะมาดูกัน โค้ดแรกโค้ดด้วยเฮ้ยทำไมต้องเป็นสอเสือตัว S นะเนาะโค้ดแรกนะคะ ก็จะเป็นนี้ทุกคนสามารถพิมพ์ตามได้เลยนะคะ ทุกคน OPZPT 2021นะคะ กดส่งนะคะ เพื่อรับไอเทมนั่นเองเนาะทุกคน แต่เหมือนว่าคุยเนี่ยจะมีแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็กดตกลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะนี่ตามนี้เลยนะคะ พิมพ์ได้เลยนะทุกคนเป็น THESHOW นี้ตัวพิมพ์เล็กนะคะเครื่องหมายตกใจพิมพ์ใหญ่ Z นะคะ พิมพ์เล็ก EPETO นะคะ ทุกคนแล้วก็กดส่งได้เลยนะคะไอเทมเนี่ยก็จะ ส่งมาให้ทางแอคของเรานะคะ ทุกคนจะเขียนว่า ได้รับไอเทมแล้วอะไรไม่รู้จะมีส่งของขวัญให้ไปเช็คอะไรสักอย่างนะอันนี้ quest อันนี้ error นะคะ ทุกคนไม่เป็นไรนะ error นี่ไม่แน่ใจว่าหมดอายุหรือยังหรือว่าใส่ quest ใส่ โค้ดผิดนะคะ ทุกคนอ่ะอันนี้นะคะ ZM007 นะคะ ทุกคนนี่ อันนี้เหมือนจะเคยกรอกไปแล้วนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราเข้าแอคอื่นกันนะคะ ทุกคนเพื่อไปเช็คให้แน่ใจว่าเนี่ย เราแบบมัน อะไรนะโค้ดยังใช้ได้อยู่นะคะ เพราะว่าเหมือนว่าเราเนี่ยจะรับไปหมดแล้วด้วยนะทุกคน อันนี้จำได้รองเท้าวันพีนี่คุ้นมาก แล้วก็ ลูกโป่งแบ็คพิงนี่ก็นานพอสมควรแล้วทุกคน ลูกโป่งแบ็คพิงนี่คือนานมากๆแล้วอ่ะ อันนี้ก็รับไปแล้วนะคะ ส่วนกระเป๋านี่เป็นไอเทมที่ไม่แน่ใจมากๆเลย แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะ เดี๋ยวเข้าอีกแอคหนึ่งแล้วกันเนาะ เป็นแอคที่ยังไม่เคย เป็นแอคที่เพิ่งสร้างเลยก็ว่าได้แล้วกันเนาะ โอเค โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เข้ามาแล้วนะ กว่าจะเข้าได้ก็คือรหัสก็คือเกือบแย่นะ แต่ว่าก็ไม่อะไรนะ อ่ะทุกคนมาเริ่มกันเลย เหมือนเดิมหาเอ้ยกดผิดปะ อ่ะ เดี๋ยวหาโพสเจ้าชายศูนย์อะไรนั้นก่อนทุกคน โอ้ยน่าจะสักพักเลยอะแต่ไม่เป็นไรแล้วก็เลื่อนดูไปนะคะ อันนี้เราคิดว่าเราพอจะเข้าใจแล้วนะคะ ก็เลื่อนยาวๆไปได้เลย ทุกคนลองกะโพสดูนะคะ ดูโพสรอบข้างนะ ก็ได้นะ อย่าไปสังเกตอันเดียว เหมือน quest ใช่ไหมคะ จะอยู่ขวาสุดใช่ไหม เลื่อนไปยาวๆเลย อ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะสุดแล้ว เฮ้ยแกมันไม่ได้แล้วปะ ค่อยๆต้องค่อยๆของจริง เหมือนจะอยู่ใกล้ๆ quest ราศีอ่ะเจอแล้ว นี่นะคะใกล้ๆ quest ราศีธนู ไปดูอีเวนต์นะคะ เดี๋ยวใส่ quest ทุก quest เลยนะทุกคน เอ้ยใส่โค้ดทุกโค้ดมาเช็คกัน แอคนี้เป็นแอคที่ไม่เคยทำอะไรเลยนะ นอกจากมา login แล้วก็ quest ประจำวันนะคะ แบบมารับเซมมาดูเซมมาสุ่มเซมใดๆประมาณนี้นะทุกคนอ่ะ กดรับได้เลย อ่ะอันนี้ลองดูว่าได้ไหม ปุ๊บกดส่งแล้วก็รอมันโหลดสักครู่ให้มันประมวลผลก่อนนะทุกคนอย่าไปรีบนี่นะคะ ของขวัญมาถึงแล้วตรวจสอบในแอปตอนนี้นะทุกคนเห็นไหมมาได้จริงๆนะ ส่วน quest นี้นะคะ ที่มันเขียนว่า error เนี่ยอันนี้คุณไม่แน่ใจว่ามันหมดอายุแล้วหรือว่ายังไงนะอ๋ออันนี้ก็ยังได้อยู่มันไม่หมดอายุนะ สรุปก็คือทุก quest เอ้ยทุกโค้ดเนี่ยเฮ้ยเป็นไรอะ quest โค้ด quest โค้ดเป็นไรอะทุกโค้ดเนี่ยยังสามารถใช้ได้นะคะ เดี๋ยวมาเช็คกันไอเทมชิ้นแรกอย่างที่บอกไปนะคะเป็น อะไรอ่ะเป็นรองเท้าวันพีซนะคะ ทุกคนนี่สาวกวันพีซที่เล่น zepeto เนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นลูกโป่ง Blackpink ใครเป็นติ่ง Blackpink ก็ห้ามพลาดเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนนี้เนี่ยเป็นกระเป๋านะคะนี่ไม่แน่ใจว่ากระเป๋าของอะไรนะทุกคนแต่ว่าก็โอเคเลยนะคะ ก็จบแล้วนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนเนี่ยมาติดตาม zepeto ของพินด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ จบคลิปนี้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมไปรับกันเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับนะคะมันห้ามพลาดนะสำหรับสายฟรีนะคะ แล้วก็แบบ สะสมอะไรใดๆประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าช่องเวลาที่เขาเข้าถึงได้ค่ะ ถ้าใครไม่เห็นโพสต์เนี่ยต้องกดติดตามก่อนนะคะ กดติดตามแล้วเนี่ยถึงจะเห็นโพสต์เห็นไหมโพสต์มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ฝากด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย